ชนะไหมคะอาจารย์
บอกไม่ได้แหละครับ ประชาชนออกมาเท่าไหร่เอามาห้าคนเป็นชนะเขาได้ไงอ่ะ
อ่าเออได้ข่าวว่าคุณทักษิณเป็นมะเร็งลามไปที่ตับแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยอย่าไปแช่งเขา เขาจะไปก็ไปเองแหละ
อ่าเขาบอกว่า มะเร็งไปที่ลามไปที่ตับแล้วแต่ว่ามียาดีเลยอยู่ได้ใช่หรือเปล่าครับขอเช็คข่าวหน่อยครับ
ครับครับผมไปเช็คให้ครับ
ครับ เดี๋ยวจะเช็คให้ครับ
อาจารย์หมอ อาจารย์หมอส่งน้ำด่างไปให้เขากินไหมน้ำด่างแบบที่ต้มเดือดอ่ะ
อ๋อ น้ำด่างต้มเดือดก็ดีนะครับ
หมอให้เขากินด้วยนะจะได้ประมาณนั้นนะ
ใครใคร เขาไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ผมนะ ผมจะต้องไปให้เขากินน้ำด่างอ่ะ <laughs>
ครับ
อาจารย์หมอจะได้ส่งเคราะห์จะได้ให้เขาทรมานนานๆให้เขาไปแล้ว
อ๋อ อย่าไปทำกันขนาดนั้น
อ่าแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันจะมีเลือดนองท้องช้างนี่ภัยพิบัติไม่เกิดเลยใช่ไหมครับ
ก็เป็นไปได้ทั้งสองอันแหละครับ ครับ
อ๋อแต่ฝนฟ้าไม่มีแล้วไม่ได้เหรอครับ
แล้วแล้วแผ่นแผ่นดินไหวมันยังมีอยู่นะครับ
ครับแผ่นดินไหววันนี้ของฟิลิปปินส์ครับจุดแปด
อ่า แล้วมัน
อ่า
ครับ
มันจะมีเข้าฝั่งไหนบ้างครับถ้าเป็นถ้าภัยพิบัติครับ
บอกไม่ได้หรอกครับ ผมบอกเดี๋ยวไปไปแย่งงานคนอื่นเขาทำ
อ๋อแก้งานก็ แก้งาน
<laughs> คนอื่นเขากำลังแย่งการนำกันอยู่
อ๋อ
ลองฟังทางนู้นบ้างกันแล้วกันครับ ถ้ามันเกิดฟิลิปปินส์มันก็มาไทยได้ เพราะรอยรอยเปลือกโลกที่มันร้าวมันก็รอยเดียวกันแหละครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
จะมีน้ำท่วมกรุงเทพอีกไหมครับ
ช่วงช่วงนี้บอกไม่ได้ครับ ถ้ามีสึนามิมันก็ท่วมได้ครับ
อ๋อ
ถ้าฝนก็คงไม่มีแล้วครับ ตอนนี้ฝนมันห่างแล้วครับ
เอ่อขอบอกเว็บไซต์ของ สิบสามสยามไทยช่วยอัพเรื่องของคุณหมอกับเรื่องเรื่องช่วงวันอาทิตย์ช่วงเวลาเนี้ยขึ้นเร็วๆหน่อยเพราะตามไม่ ตามช้ามากเลย
แล้วอ้าวเดี๋ยว
อืมค่ะได้
ตอนนั้นหมอ
อ้าว
ค่ะ
ครับ
หมอหมอวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะไม่ขึ้นในเว็บไซต์เลยตามแล้วไม่ดี
ครับ อ้าวฝ่ายรายฝ่าย
ค่ะได้ค่ะจะแจ้ง
อาจารย์
รายการช่วย
ทางทีมงาน
รักษาสุขภาพนะครับครับ
หน่อย
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าสนใจจะสอบถามอะไรก็โทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้สายเข้าแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
เป็นพร
ค่ะ
อาการนมัสการครับ
นมัสการค่ะพระคุณเจ้า
โดยเฉพาะถามคนโยมวลินคนโยมวลิน
ครับผม
ที่คนโยมวลินว่าพระผู้ใหญ่ละสังขารไปสามรูปมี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 ไหนอีกรูปนึงอ่ะ
รอคิวสี่สามสี่ใช่ไหมฮะ
อ่าก็เห็นมีสองรูปมาอยู่นะที่พระผู้ใหญ่ที่ละสังขารไป
สาม สามแล้ว
องค์ไหนอีกรูปมา
จำไม่ได้แล้วครับ มีสามไปแล้วล่ะฮะ
เออ ไม่รู้ว่าที่ที่ที่รู้อยู่ก็สององค์
ครับ
สมเด็จ
ครับ
แล้วนักการเมืองที่สามคนมีใครบ้าง
ครับ แล้ว
จำได้ท่านนั้นครับ การสุพรรณบุรี
นักการเมืองก็สี่ห้าก็รออยู่อะครับ
อ๋อแล้วก็ตอนนี้เฉลิมเราอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ก็รอคิวอยู่อะครับ
อ๋อ อ๋อ ก็มันเป็นอย่างนี้ที่บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ก็คือคือไม่ใช่ใครแล้วเมื่อคนคนสูงสุดโกหกคนมีศีลอะไรมันจะเกิดขึ้น
อืม
ก็คือยิ่งลักษณ์อะไรที่โกหกในหลวงเรา
ครับ
แหมพอเสร็จแล้วไอ้ต่อคำต่อท้ายที่ได้รับโปรดเกล้านะคำสุดท้ายบอกแค่สลายทุกข์ให้เกิดสุข ไม่แก้แค้นจะแก้ไขโอ้โหแก้ทั้งแค้นทั้งไขทั้งสลายสุขจนไม่เหลือสุขมีแต่ทุกข์ทุกวันนี่โดยเฉพาะอาชญากรรมที่
ครับ
ฉกชิงวิ่งราวปล้นเงินปล้นทองไปไปมามาก็คือเขาเรียกอะไรคนแก่นอนอยู่มันไปทุบหัวโอ้โหทรมานอย่างนี้กฎหมายข้อนี้ควรจะลงโทษอะไรที่ได้บอกไม่ได้เจตนาโยมว่าไง
ครับ
แม่ถือค้อนไปตีเขาเขานอนหลับอยู่จนหัวเละตุ้มเป๊ะแล้ว
ครับ
ตัดสินบอกไม่เจตนานี่โยมว่า
อืม
<laughs>
เขาไม่ได้พระเลยครับ
แต่พูดตามหลักที่แท้จริงมันก็ต้องให้ตกไปตามคนที่ถูกฆ่าใช่ไหม
ครับ
อ่า ไอ้นี่ไม่ต้องอัยการสูงสุดตัดสินแล้ว
ครับ
<laughs> เดี๋ยวบอกไงบอก
ครับ
ค่ะท่านค่ะค่ะกราบขอบคุณค่ะท่านค่ะโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะที่หมายเลข
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สามถึงสี่ ค่ะรวมไปถึง เอส เอ็ม เอส ค่ะที่หมายเลข สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง พิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะขณะนี้สายเข้าแล้วสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพิธีกรทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือโทรจากโคราชนะคะ
ค่ะ
ขอแสดงความคิดเห็นคือเห็นด้วยค่ะ แต่เห็นด้วยกับคุณหมอค่ะว่าที่ว่าเวรกรรมมีจริงค่ะ จริงๆก็ไม่อยากจะพูดให้แตกแยกหรอกค่ะ แต่ว่าก็อยากพูด
ค่ะ
อืม ที่ว่า อืม ไปให้ เออคือรัฐบาลชุดที่แล้วอะค่ะ
ครับ
ที่ เราก็รู้ๆกันนะคะ แต่ดิฉันว่าเวรกรรมมีจริงค่ะ ที่ไปให้ไปให้คดีเขาเป็นผู้ก่อการร้ายกับแกนนำพันธมิตรเป็นร้อยคนน่ะใช่ค่ะแล้วตอนนี้ตัวเองโดนน่ะ
ครับ
จะจะคิดถึงหรือเปล่าไหมคะ จริงๆดิฉันก็ไม่ได้พูดให้แตกแยกก็สามัคคีกันก็ก็ดีค่ะ แต่ว่า เขาคือเขา ที่เขามีคดีผู้ก่อการร้ายที่ทุกวันนี้ที่เขาอยู่ในคดีแล้วเขาประกันตัวเนี่ยค่ะ ก็เพราะรัฐบาลชุดที่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ในความคิดของเขาก็คือเป็นเรื่องจริงค่ะ ที่ฉันก็ติดตามข่าวการเมืองอยู่ มันเป็นเรื่องจริงที่
ครับ
คุณไปให้คดีเขา แล้วทีนี้ผูกมัดคอเขาไว้เขาออกมาเขาก็ออกไม่ได้ แล้วทีนี้พอตัวเองอ่ะ พอตัวเองโดนบ้างสองคน อย่างอ่า อภิสิทธิ์นะคะ แล้วก็สุเทพโดนบ้างแล้วเป็นยังไงคะทีเนี้ย เพราะคุณคุณกล่าวว่าคุณจะ ดิฉันจำคำพูดได้ค่ะ ที่เขาพูดว่าเขาจะสลายทั้งแดงทั้งเหลือง
ค่ะ
อืม
เขาพูดจริงๆนะคะ ถ้าสามพิธีกรเคยจำได้ว่าเขาพูดจริงๆว่าเขาจะสายแดงทั้งเหลือง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรองนายก คนหนึ่งพูดบอกว่าเรื่องเขาวิหารน่ะไอ้ไอ้แค่ที่แค่ดินแมวดิ้นตายอ่ะเขาพูดจริงๆค่ะเพราะเขาพูดกับนักข่าวจริงว่าแมวดิ้นตาย เพราะว่ามันมันไม่ใช่ที่คุณ มันเป็นที่ของประเทศไทยคุณก็เลยไม่คิดจะหวงแหน คุณ คุณจำได้ไหมเวลาคุณเป็นรัฐบาลน่ะคุณไม่ทำอะไรเลย คุณไม่ไม่ส่งผู้ร้ายข้ามแดน แล้วคุณไม่ถอดยศคุณไม่ทำอะไรเลยตอนนี้แหละแล้วฉันรู้ค่ะตอนนี้เขาโมโหมากเขาโดนแบบ เขาบอกคำโบราณเขาบอกว่าพ่อดิฉันบอกว่าตีงูตีงูไม่ตีงูหลังหักเวลามันหวนกลับมากลับมันทำแสบเขารู้รู้รู้สึกเลยว่ารัฐบาลชุดนี้เขาทำกับประชาธิปัตย์แสบมาก
ครับ ครับ
ค่ะแต่เวลาที่เขาเป็นเนี่ยเขาไม่ยอมทำอะไรเลย ดิฉันก็ไม่ได้ว่าว่าทางไหนดีทางไหนแต่ว่าดิฉันพูดในความจริงค่ะเวลาที่คุณเป็นเนี่ยคุณไม่ทำอะไรเลยแล้วตอนนี้เป็นยังไงล่ะคะเขาส่งฟ้องแค่สองคนเป็นยังไงรู้สึกไหมรู้สึกเห็นใจพวกแกนนำดิฉันก็ไม่ได้ค่อยเป็นพันธมิตรหรอกค่ะแต่ดิฉัน
ค่ะ
ครับ
ตามข่าวนักการเมืองว่าเวลาคุณโดนคุณมีความรู้สึกไหมทีนี้เขาก็ออกมาช่วยไม่ได้เป็นเพราะคุณแหละที่เขาโดนคดีผู้ก่อการร้าย
ครับ
ค่ะ
ค่ะแค่นี้ละค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์หมอยิ้มอะไรคะ
อย่างนี้น่าโทรไปบูสกาย
<chuckles> ค่ะ
<laughs>
ค่ะ สายต่อไป สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออ เห็นเห็นเขาว่า ครอบครัว ชินวัตรนะคะ
ค่ะ
ครับ
ครอบครัวของ ของไอ้เหลี่ยม ไอ้เหลี่ยมเดรัจฉานน่ะนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะเขาว่ามันไปอยู่เนเธอร์แลนด์นี่คะ
ไปเมื่อไหร่ผมยังไม่
เขาออกไปแล้ว
เมื่อไหร่
ออกไปแล้วค่ะเขามีเขามีภาพข่าวมาออกที่ช่องบลูสกายค่ะ
โอ
อื้
อ่าเขา
ผม
ม
ไปทอดเขาเขาไปทอดผ้าป่าทอดกฐิน แล้วเขาก็มีพระเดินจูงนำนะคะ
โอ
นะ
อ่าค่ะ
้
เมื่อเมื่อตอนหัวค่ำเขามีภาพข่าวให้ดูช่องบลูสกายนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่า
พระสี่หรือเปล่า
แล้ว ไม่รู้ประมาณนั้นนะคะ เห็นจูงมือเดินนำยังติด
<laughs>
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เห็นยายกระบังลมยืนยืนบังแสงอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อท่านวรินทร์คะเห็นที่ท่านบอกว่าเอ่อทุนเอกชนเนี่ยเข้มแข็งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ทุนเอกชนเข้มแข็งเนี่ยนะคะ มันได้มาจากเอ่อส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
ได้จากนักการเมืองที่โกงบ้านโกงเมือง แล้วก็นำมาฟอก
ครับ ครับ
นะคะ
อืม
เอามาแปรสภาพให้กับพวกเอ่อพ่อค้าที่ไม่เคยมีทุน แต่มีความสามารถ
ค่ะ
ไม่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 ใช่ครับ
พิเศษ
ทุน ทุนชุดนี้ไม่ใช่ครับ
ค่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ทุนนี้ไม่ใช่ครับ ทุนนั่นนั่นทุนสามานพวกนั้นเขาอยู่ของเขาอยู่กันนะ
ทุนสามาน
ไอ้ทุนชุดนี้เป็นทุนจริงๆที่เขา
ค่ะ ทุนจริงๆอ๋อ
ทำการค้าจริงๆครับ
ค่ะ เพราะว่าเขามีทุนอยู่ชุดหนึ่งอะที่มาไล่ซื้อไล่บี้ซื้อที่
ก็วันหลังวันหลังมาพูดในรายการดีกว่าเรื่องทุนจริงๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันที่เราชนะแล้วมาคุยกันอีกทีรอบหนึ่ง
นะคะ ค่ะ
ครับ
นะคะค่ะแล้วอย่างกรณีอย่างไอ้พวกสสที่มันจะกลับใจหรือไอ้พวกที่คณะรัฐมนตรีที่มันจะกลับใจเนี่ยเราก็ไม่น่าจะต้องให้อภัยนะคะ
ก็ไม่ให้สมัยหน้าก็ไม่ต้องเลือกอะครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ควรจะให้อยู่ในแผ่นดินไทยด้วยค่ะ
ครับ ก็ไล่ได้ก็ช่วยกันไล่ครับ
น่ะต้องช่วยกันนะคะนะคะเอ๊ะท่านคะใช่หลวงปู่พาไหมคะที่ว่าเสียชีวิตไปนะคะเกจินะคะ
ครับ
องค์หลังสุดนะคะหลวงปู่พานะคะ
ครับ ครับ
อ่าท่านประมาณอายุร้อยหรือประมาณเนี้ยค่ะ
ร้อยสิบหก
ค่ะเนี่ยค่ะค่ะก็ที่ว่าท่านครบสามองค์นะคะค่ะสามรูปค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาได้อยู่นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สามถึงสี่ ค่ะ รวมไปถึง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ที่หมายเลข สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง พิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอขอ
ค่ะ
<coughs> ขอแสดงความคิดเห็นสักสักสามสี่ข้อนะครับ ไม่ยาวแต่เอา
เชิญค่ะ
ครับ
ได้ใจความเลย ในกรณีเมื่อกี้มีท่านพูดถึงเรื่องสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
ครับ
ผมมีความเห็นว่า จริงๆในรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์เนี่ยเขาให้ เขาเขาให้ออกแบบมาให้เป็นองค์กรอิสระแล้ว
ครับ
แต่ว่าตัวองค์กรตัวอัยการเองไม่ยอมเป็นอิสระเห็นได้จากกรณีที่
ค่ะ
ไปเป็นบอร์ดในรัฐวิสาหกิจนี่เขาเสียศูนย์หมดแล้วครับมันไม่อิสระนี่ชัดๆเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะหน่วยงานต่างๆที่ไปเป็นอยู่ก็มีทุจริตมีอะไรมา มันก็เข้าข้างกันนะฮะทีนี้ทีนี้ก็อาจจะมีคนแย้งว่าอัยการเนี่ยเป็นทนายของรัฐตรวจร่างสัญญาของรัฐ อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าไอ้ ไอ้หน้าที่นี้นะผมว่ามีมีปฏิรูปใหม่นะอัยการเนี่ยเอาไอ้หน้าที่พวกนี้ไปให้สำนักงานกฤษฎีกาทั้งหมดปรับโครงสร้างใหม่หมดเลย แล้วก็ให้อัยการเนี่ยเป็นอิสระจริงเลยเหมือนกับเหมือนศาลปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นเป็นอะไรที่ไหนเลยแล้วก็มีอิสระอย่างนั้น ในกรณีที่ไปเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ย มันก็จะ มันได้ประโยชน์แล้วแล้วมันก็ไม่เป็นกลางอยู่แล้วนะฮะจะทำเป็นทนายของรัฐเนี่ยมัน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 ต้องเป็นอิสระจริงๆในอเมริกาเนี่ยนะฮะประธานาธิบดีเนี่ย ยังถูกฟ้องได้อะไรได้อันนี้นี่ผมพูดเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บางท่านอาจจะบอกอ้าวเราเราเราตรวจสัญญาแทนรัฐ ทำคดีแทนรัฐใครจะทำก็ก็เปลี่ยนโครงสร้างใหม่เลยให้ไปเป็นอำนาจกฤษฎีกาไปอัยการทำหน้าที่สูงสุดอย่างเดียว
ครับ
อันนี้กรณีอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
กรณีและ ประเด็นที่สองเรื่องเรื่องตำรวจเนี่ยมีการพูดกันมากเลยเรื่องความไม่เป็นกลางนะขณะนี้เนี่ยฮะตำรวจจริงๆเนี่ย
อืม
มันต้องเป็นตำรวจของรัฐไทยไม่ใช่เป็นตำรวจของพรรคการเมืองใด ทีนี้ไอ้เรื่องรุ่นในเรื่องตำรวจในประเทศไทยนี่มีในร้อยโรงเรียนในร้อยตำรวจนี่มีมีมีแห่งเดียวในโลกนะฮะมีมีประเทศไทยนี่แหละครับไม่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันทหารนะฮะ ผมเห็นว่าน่าจะยุบโรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยตั้งเป็นมหาวิทยาลัยซะ
โอ้โหใจเดียวกันเลย ครับ
แล้วก็ตำรวจแล้วก็มีคณะอื่นเหมือนกับที่มหาวิทยาลัยต่างๆมีส่วนตำรวจนี่ก็เป็นคณะหนึ่งในนั้นแหละฮะในในมหาวิทยาลัยเนี่ยผมว่าเปลี่ยนระบบอย่างนี้ได้แล้วแล้วก็จะได้มีพัฒนาเรื่องนี้สลายเรื่องความเป็นรุ่นเป็นอะไรไปซะเพราะว่าวันนี้ทุกวันนี้เรื่องใครขึ้นผบตรรองผบตรก็ร้อยตำรวจรุ่นนั้นร้อยตำรวจรุ่นนี้ก็วนอยู่แค่นี้แหละครับอันนี้ประเด็นที่สองนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สามเรื่องไอ้เรื่อง ดี เอส ไอ เรื่องความไม่เป็นกลางเนี่ยจริงๆเขาออกแบบมาเป็นคดีพิเศษในในลักษณะนี้นะครับผมเห็นว่า ไอ้ลักษณะของความเป็นกลางเนี่ยมันมันมันเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในอนาคต แต่ว่าในกรณีของที่ทำคดีเนี่ยฮะผมก็ไม่ได้ว่าเข้าข้างใครนะคดีไอ้กอบไอ้คดีเรื่องสลายการชุมนุมเมื่อปีห้าสามเนี่ย
ค่ะ
แล้วชัดๆเลยว่าในสำนวน ที่ส่งให้อัยการเนี่ยไม่มีชายชุดดำ แต่ว่าในปีสองห้าสามห้าห้าสามที่มีการสลายชุมนุมนะสื่อไทยสื่อเทศนะฉายภาพออกมาเห็นทุกช่องเลยมีชายชุดดำจริงๆอ่ะมันเห็นอยู่งั้นจริงๆอ่ะฮะ เอาแล้วมันเห็นมวลนี่มันหายไปได้ไง
ตาบอดครับ
ตอนนี้ตอนนี้อ่าตอนนี้ผมว่านะไอ้กรณีเนี่ยนะผมว่าในอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเขามีข้อมูลอยู่แล้วล่ะไอ้ถึงเวลาในศาลเนี่ยก็ต้องไปสู้กัน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันกองทัพก็มีข้อมูลอยู่แล้วล่ะเพราะว่าจะต้องไปขึ้นศาลเพราะว่า ประทำตามคำสั่งแล้วแต่ว่ามันมีมีมีชายชุดดำมีการยิงออกมายิงไปอะไรต่างๆนี่นะฮะ อันอันนี้อันนี้ก็หมดสักผมเห็นว่า ดี เอส ไอ แทนที่จะเป็นที่พึ่งแล้วแล้วทำคดีอย่างนี้นะมันก็จะมีปัญหาแหละ แล้วผมว่าในอนาคตเนี่ย ก่อนที่พรรคเพื่อไทยเขาจะหมดอำนาจเนี่ยนะผมว่าทางทาง คุณธาริศเนี่ยไม่ได้เป็นหรอกเดี๋ยวเขาก็ย้ายเพราะเพราะว่าไม่ย้ายเดี๋ยวพรรคใหม่ขึ้นมาสมมุตินะฮะเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็เล่นงานย้อนไปย้อนมาเนี่ยเขาเขาไม่เอาหรอกครับอันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าในวันนี้เอาสั้นๆก่อนเพื่อคนอื่นจะได้มีส่วนร่วมบ้างฮะในสาม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นเนี่ยผมผมได้แสดงความคิดเห็นไปเนี่ย
ครับ
มันมันเหมาะสมยังไงจะวิจารณ์สักนิดนึงนะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ อาจารย์หมอค่ะ
ผมจะบอกให้ รับราชการแล้วมีบ้านอยู่ที่เขาใหญ่หลังเบลเลอร์บล่านะนะพอเกษียณน่ะ เดี๋ยวเขาก็ไปเอามาคืน
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ก็ขอยืมใช้
เออเหมือนเหมือนเหมือนอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมอะนะ
ครับ ครับ
อืม
เขาไม่เอาบ้านคืนอย่างเดียวนะเงินในแบงก์เขาก็เอาคืนเนาะ
อ๋อนั่นมันนั่นร่ำรวยผิดปกติ
อ่ะนี่เหมือนกัน
ครับ
นะ
ครับ
โอ้โหมีบ้านหลังขนาดนี้อยู่ที่เขาใหญ่นี่